มาดูพ่อลูกเขา เลียแผลให้กัน หลังจากลูกออกไปนอกบ้าน โดนเขากัดมา พ่อเขาจะเลียแผลทำความสะอาด เวลาสุนัขเขาเลียแผลมันทำให้แผลเขาหายง่ายขึ้น เป็นไงวัยรุ่นเข็ดหรือยังออกไปนอกบ้านอะฮะ ตัวเท่ามด ออกไปซ่าโดนเขากัดมาเนี่ย เนี่ยพ่อบังคับเลย ต้องเลียแผลให้ได้เนี่ย อืมอืม พ่อจะล็อกไว้ ไม่ให้ไปไหน อืมมันจะไปไหนเลียแผลให้เสร็จก่อน อืม ทำความสะอาดแผลก่อนเดี๋ยวค่อยไปเออ พ่อล็อกไว้ล็อกไว้อย่าให้มันมา ดูดิหางอ่ะ คิดถึงกันมากดูดิเนี่ย ดูหน้าดิบ้องแบ้ว จะออกไปข้างนอกอีกไหมเนี่ย จะออกไปให้เขาโดนกัดให้เขากัดอีกไหมเนี่ย ซ่านักตัวนี้แค่นี้เราเนี่ย จะไปอีกไหม ไม่ไปแล้วเนาะ ถ้าไปคราวนี้ไม่รอดไม่รอด ไปไหนอะมานี่มาเร็ว รูปหล่อมานี่เตี้ย เตี้ย เตี้ยมานี่เร็ว เตี้ยเอ้ย มานี่มา เจ็บตัวแล้วหนีไปเลยอ่ะ ไม่ยอมมาเลย พี่อ้วนนี่ตัวใหญ่มากเลยบึกเลยเนี่ย ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ย สมเป็นหมาเฝ้าบ้านจริงเลย ดูแล้วยังกับหมาเล่นกล้ามเลยเนี่ยฮะ ดีแล้ววันนั้นมาขโมยจะมาขโมยรังมิมอะ พี่อ้วนช่วยไว้ทันไม่งั้นนะ รังมิมโดนแน่เลยอะ ปีนข้ามรั้วมาแล้วจุดคบเพลิงแล้วจะขโมยรังมิม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย